เราดูวิวข้างหน้าคือ วันนี้เราจะอยู่ยันเย็นเลยเพื่อจะดูแสงสีเสียงของที่นี่ แต่เราไม่ได้พักที่นี่นะ No smoking เขาให้ smoking ได้ตรงห้องน้ำตรงบริเวณคนเดินเท้าข้างภูเขาเขาจะไม่ให้ smoking นะ คืออากาศดีมากเลย พอเราขึ้นเขาแล้วเรารู้สึกไม่หนาว แต่เรารู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วก็จะหาจุดถ่ายรูปที่มันไม่มีคนอ่ะ คือมันได้น้อยมากเลย ล่างนี่ขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ เรามาถึงชั้นที่ 4 แล้วแน่ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าขึ้นบันไดขึ้นมาถึงชั้นที่ 4 แล้วแหละ ดูสวยมาก